ค่ะ วันนี้เราได้ปีโป้กรอบมาเป็นกระสอบเลยอ่ะ แต่ไม่รู้นะว่าเขาเรียกกระสอบหรือ
ได้พี่เบิร์ดตอบมาแล้วค่ะประกอบที่
ว่าเขาเรียกกระสอบหรือเปล่า
ประกอบ จบที่ไหน
โอเคนั้นก็แบบ พูด
พูดมาเลย
พูด
พูดมา
โอเค
อันนี้คือปีโป้กรอบใช่ไหมที่นิชาบอกว่านิชาอยากกิน
อีพ่อกบ
ใช่อยากกินมาตั้งนานแล้วนี่เขาให้มาเยอะมากเลยมีหลากหลายสีมากเลยนะคะทุก
อ๋อ
ไปสี
คนค่ะ
ค่ะ
มันอารมณ์เหมือนเยลลี่แน่ๆเลยแม่ว่า
ใช่ค่ะ
หนูเคย
ถ้าเนี่ยเรามาลองชิมกันดีกว่าไหม
อันนี้ก็คือ
ลองกินน้องก่อน
เอ่ออันนี้ก็คือนิชาไม่เคยกินเลยถูกไหมคะ
มี
ใช่ค่ะ
แต่นิชาก็บอกวอนให้แม่
ชอบเคย
ซื้อให้
เอาไปเคยกิน
บอก อะไรวินเคยกินเหรอ
ใช่
อ๋อนิชาบอกว่าแม่หนูอยากกินปีโป้กรอบปีโป้กรอบแล้วจังหวะที่แม่เห็นในเฟซเขาขายพอดี
เฮ้ ให้ดูเลย
แม่ก็เลยเอ้านี่อันนี้ที่นิชาอยากกินเนี่ยนะแม่ก็เลยเออซื้อให้ดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าไหม
นิชาไม่เคยกินเลยนะแล้วพอกลับมาถึงปุ๊บปีโป้
ลองชิมน้ำเถอะ
ก็มืดพอดีเลย
กรอบมาส่ง
ใช่แล้วก็มืดด้วยก็เลยถ่ายรูปไม่ได้นะคะ
แล้วก็มืดด้วย เออโอเคค่ะอ่ะแกะยังไงคะเนี่ยต้องเอาใช้เดี๋ยวก่อนเอากรรไกรไหมนะโอเคไปเอากรรไกรมา
โอเคเราไปนั่งรอนะ
นาวินเคยกินไหมคะปีโป้กรอบโอเค
พี่ชอบหยิบเรียงเออ
มาแล้ว
ที่เราเป็น
พี่ชอบกลัวตัด
กันไกร
นิชาก็
กลัวดูตะไคร้ตัด
กลัวกรรไกรตัดเหรอ
เราต้องมาตัดกันเลย
ตัดโน้ตัด
โอเค
กันไกรมันคมมาก
ขนม ชาลินตัดไม่ได้นะ
ไม่คมเหรอลูก หนูไม่เอาถ้วยมาใส่เหรอคะ
โอเค ลุกอีกแล้ว
ลูกอีกแล้วน้องนาวินรอครับไม่เล่นนะคมนะกรรไกรคมนะครับ
เอาเรียนตัดไม่ได้อ่ะ
โอเคนั่งรอครับเดี๋ยวให้พี่นิชาทำน้องอยากกินไหมครับ
ทำไมมันออกไม่ได้อ่ะ
ก็เดี๋ยวรอพี่นิชาน้องทำไม่ได้หรอกโอเคไหมครับ
มันก็เป็นแข็งอ่ะ
โอเค
แล้วก็มันเป็นสีแดงน้ำเงิน
ไม่ใช่นะให้แม่ตัดให้ไหมอ่ะเอาได้แล้วโอเคเก่งมากแต่แต่โอ้นาวินดีใจเหรอ
เฮ้ ดีใจ
เออ
เฮ้เลย
เรามาลองกินกันนะคะทุกคน
เออได้เลยเย้ว้าว
โอเค เอาแค่นี้ก่อน
เอาเป็นไงมั่งอ่านิชาจะลองชิมสีอะไร
สีแดงค่ะ
อ่า
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นไงมั่งอร่อยไหมครับเอออร่อยไหมมันเป็นรสชาติยังไงเนี่ยอธิบายให้เพื่อนๆฟังสิ
อร่อย
มันออกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อ๋อเพราะเมื่อกี้หนูหยิบสีอะไร
ดิบที่อันนี้
หนูหยิบสีชมพูหรือเปล่าอ๋อ
ที่อันนี้
เดี๋ยวบีบให้ดูนะคะทุกคน
อันนี้โชว์ดัน
นี่
แป๊บหนึ่ง
ดี้
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไหนคะ
ข้างนอกมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างในมันจะเป็นเนื้อแบบนี้
ไหนไม่เห็นเลย
อืมเดี๋ยว
นี่ข้างใน มันจะเป็นเนื้อแบบนี้
เหมือนเยลลี่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นไงรสชาติสีเขียวเมื่อกี้หนูกินสีอะไรคะ
อร่อยมาก สีเขียวค่ะ
มันเป็นรสชาติยังไง เหมือนสตรอเบอรี่อันแรกไหม อันนี้ของนาเป็นสีอะไรคะ
สีสีฟ้าครับสีส้มสีส้ม
สีส้ม อ่ะสีเขียวรสชาติเป็นไงอธิบายก่อน
มันเหมือนแบบรสแอปเปิลนะคะ
อันนี้ อันนี้ครับ
แอปเปิลอ๋ออันนี้เลยกินสีอะไร
สีส้ม
สีส้ม
ค่ะ
อ่ะไหนลองกินสิ สีส้มเป็นรสชาติยังไงคะ
เป็นรสส้มค่ะ
เป็นรสส้มเลยเหรอ อ๋อ แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นสีอย่างเดียวนะ ทุกคนเพื่อน
นี่เรายังไม่ได้ชิมเสียงนี้เลยนะคะ
มันต้องไม่เต็มสีอันนี้เขาก็
ๆ อุ๊ย อันนี้สีนี้ทำไมน่ากินจังเลยอ่ะ
แต่ร้านที่เขามีแบบ
เจ็บตกเตีอ่ะ
แบบโลโก้ติดไว้ตรงไอ้นี่อยู่อะ
อืม
เขามีรสโคล่าแล้วนะคะทุกคน
จริงเหรอ
คอล่า
จริงค่ะ
งั้นเดี๋ยวถ้าแม่เห็น
ที่มีรูปหมีนะคะ
อ๋อ ถ้าแม่เห็นเดี๋ยวเราค่อยสั่งมาลอง โอเคไหม
ใช่
มันจะเป็นสี
มันก็จะเหมือนอันนี้เลยนะคะทุกคน
อืมมันเหมือนอันนี้เหรอลูก
ใช่
อ่ะลองสีฟ้าสิ เป็นยังไงสีฟ้า
วินกินกินสีอันนี้สีส้ม
น้องกินสีอะไรคะ
สี
สีส้มเก่งมาก
มันออกรสบลูเบอร์รี่อะค่ะแม่
ส้ม
อ๋อ สีฟ้ารสบลูเบอร์รี่
มันไม่มีสีแดงอะ
น่าจะมีสีแค่นี้หรือเปล่า
อยากลองชิมในถุง
สีส้ม
อืมกรอบ
อุ้ย
กรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ในถุงมันกรอบกว่า
ก็
จริงเหรอ
ก็
จริงลองกินดูสิ
แล้วต้องต้องปิดถุงแล้วด้วยนะ หรือว่านิชาเอาแช่ช่องฟิตหรือเปล่า
แช่ตู้เย็น
เกี่ยวไหม ไหนคุณแม่ขอชิมหน่อย
มันอะไรอะไรคะ
ก็
เอาสีแดงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อนให้
อ่าได้ได้ได้อ่าเอาป้อนป้อนป้อนน้องนาวินป้อนแบบนี้เร็ว
อ่ะ
อ
อืมื
ม ขอบคุณครับ
เอ๊ะอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
หวานอ่ะ
มันเป็นมันเป็นสีสีสีส้มสีแดงด้วย
ข้างในมันจะมีน้ำตาลส่วนข้างนอกมันก็จะเป็นแบบ
มันอารมณ์เหมือน
เว้ย
ข้างนอกมันเป็นน้ำตาล
อื
เกล็ดน้ำตาลนะคะทุกคน
ม
ที่มันเคลือบเอ่อเยลลี่อยู่ข้างใน ถ้าสีแดงก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่หอม
ใช่ แต่ทุกคนค่ะ
เฮ้ย
แม่ขอลองสีเขียว
วันเนี้ยมีเหตุการณ์มาด้วย
สีแดงด้วย
อันนี้คือสีเขียวนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองมาลองชิมสีเขียวสิอร่อยไหม
ก็เป็นแบบนี้
หวานมากเลยอ่ะ
อืมอืม
รสสีเขียวอร่อยมากเลย
หวานมากนิชาคิดว่านิชาจะกินหมดไหมคะ
อืม
ไม่หมดด้วย
อืมอืม
ไม่หมด
อะไร
เพราะอันเนี้ยเขาให้มาเป็นกำเลยค่ะ
โอเค เยอะมาก
ค่ะ
สีอันไหนที่อร่อยที่สุด
เสียอะไรให้อร่อยที่สุด
เออสำหรับนิชานิชาคิด
ยกให้อันนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆ
อันไหน
อันนี้
อันนี้
สีเขียวเหรออืมแล้วหน้าวินล่ะครับ
อันเป็นเป็นสีแดง
ไหนสีแดงครับ อันนั้นสีเขียว
สี สีเขียว
เออ แม่ขอลองสีฟ้านะคะ
อืมอืม
ค่ะ
อ่ะ
อืม
โอเค
อืมอืม
มามี่ขอสีฟ้าครับมามี่ขอสีฟ้าครับ
เดี๋ยวพอ
โอเคครับ
ไม่เอาอันนี้นำ
โอเค ขอบคุณครับ
อันนี้
โอ้ขอบคุณครับ แต่ที่รู้ๆคือรสชาติคือ
เปรี้ยว
แสบคอ แต่มันก็ไม่ได้แสบคอมากแล้วมันก็ไม่ได้หวานมากด้วย
มันกินเค็มด้วย
แต่เรา
อืม
แล้วตักใส่จาน
เดี๋ยวแม่ว่าสีฟ้ามันรสกลิ่นเหมือนยา
เหรอ
อืมอืมอืม
เหรอ
ต่อไปสีส้มที่ยังไม่ได้ลอง
อืม อืม
อ่า
อันนี้สีส้มนะครับอ่ะ
อืม อืม
มันจะเหมือนไข่ขี้ผึ้งแต่มันไม่ใช่นะคะทุกคน ข้างนอก ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กินก็ดูนะคะ ข้างนอกนะคะ มันจะเป็นเกล็ดน้ำตาล
อืม
ไม่ใช่ไข่ขี้ผึ้ง
อืม
ส่วนข้างในมันก็จะเป็นเยลลี่นะคะ
อืม
อร่อย
จริงเหรอ
อืม
สำหรับแม่แม่ว่ามันหวานมาก
รสไหนที่แม่ยังไม่ได้ชิม
อืมอืม
ชิมแล้วค่ะ แต่แม่ชอบรสส้มมากที่สุด
หรอ
ใช่ค่ะ คิดว่าจะกินหมดไหมอ่ะมันเยอะมากเลยนะ
อุ้ยไม่ถุงกรอบมาก
มันเยอะ
แม่ลองกินนี่หรอไหม
ไม่เอาอ่ะไม่อยากกิน หวานนิชาว่าถุงเนี่ยมันกี่เม็ดลองเดาสิ
เป็นร้อยเป็นพันเม็ดอะ
อืมแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ไปสิ
ดูทุกคนเยอะมากจริง
อืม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 
กี่เราพูดไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้มาฟังเสียงกรอบตอนอยู่ในจานนะคะกลิ่นน้ำตาลคือแบบกลิ่นทุกคน อ่ะ เราจะมาสุ่มทายสีทายรสชาติ อ่ะ มา อันนี้หลับตาอยู่นะ
ๆจริงหรือเปล่าเออ
รสอะไรอ่ะ
เป็นหนึ่งปีโป้เลย
ไหนแลบลิ้นดิแลบลิ้นกันอ้าปากอ้าปากอ๋อแม่รู้แล้วว่ารสอะไร
รสอะไร รสอะไร
สีเขียวแอปเปิ้ล
มองไม่เห็นน่ะ
สีเขียวแอปเปิ้ล
อ่ะให้เราไปจับตา
อ่านามินปิดตาอ่าแล้วนามินจับ
อ่ะ หยิบ หยิบ หยิบ
อ่าปิดตาแล้วหยิบอีกมือหนึ่งหยิบหลับตา
อ่ะปิดตาหยิบปิดตาหยิบ
อ่ะหยิบแล้วนามินจะได้สีอะไรเอาอันเดียวหนึ่ง
หนึ่งอัน
ได้เห็นนี่
อัน สีอะไรครับ
ผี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 หลังผีผีจุดทม
สีแดง
อ่ะ นี่เราจะมาลองกินคู่กันเลยนะคะ
ได้ ได้
อ่า mix อ่าลองกินดูสิว่ากินพร้อมกันมันจะเป็นยังไง
แอปเปิลผสมบลูเบอร์รี่
ไอ้กำลังก็กลัวกล้วย
อร่อยไหม
อร่อย
กล้วยกล้วยชมชมชมกินกะวูกินกะวู
ไกลเกิน
กะวู
เป็นไงรสชาติ
ผสมกันแล้วมันแบบ มันเหมือนรส
เอานิชาหาย
มันเหมือนรสยาแม่
มันเหมือนอะไรล่ะ
จริงๆอ่ะ คือแบบ เหมือนรสยาเลย
เหมือนยาน้ำใช่ปะก็บอกเลยว่าเหมือนยาน้ำ
ไป
ลงข้าว
รวนแสบคอ
กินให้หมดนะ คิดว่าจะกินหมดไหม
ไม่เอา ไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปกินที่โรงเรียน
โอเคได้
หรือว่าจะเอาไปแบ่งเพื่อนคนละเม็ดดี
เหลือ แบ่งเพื่อนคนละเม็ดยังไงก็เหลือ เพราะมันเยอะมาก
อืม
ก็คือนิชาไม่น่าจะกินหมด ก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยก็ได้ เอาไปเก็บที่โรงเรียนมากิน นี่ไงทุกคนนี่มันเป็น gummy candy อ๋อ มันเป็นลูกอมด้วยแล้วก็เป็นเยลลี่อย่างงี้ปะใช่ไหม
นี่ให้ฟังเสียงนะคะ
อืมอันนี้สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
อ๋อ สีเขียว หวานเจี๊ยบไหม
ไม่ค่อยหวานมาก แต่ก็แบบ
ไม่เราไม่ได้ใส่อ่ะ
ตลกสีนี้มากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
สีอะไร
เนี่ย
สีไหน อ๋อ
รสชาติมันเหมือนยามากเลย
อ๋อมันยาเหรออร่อย
เหมือนยาแต่มันอร่อย
โอเค
เนาะ
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้โอเค happy ไหม ได้กินแล้ว happy ไหม
happy มากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้า
เดี๋ยวเนาะ
เรามาดูกันนะว่านิชาจะรีวิวอะไรต่อโอเคไหมคะ
เดี๋ยวเนาะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นิชาด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย